แสงแดดยามเช้าแทรกผ่านผ้าม่านสีขาว กลิ่นหอมของดอกมะลิที่เธอวางไว้ข้างเตียงยังคงอวน เธอลืมตาขึ้นหัวใจเต้นแรง มือข้างหนึ่งยกขึ้นแตะแก้มตัวเอง ยังรู้สึกถึงสัมผัสเมื่อคืน เสียงหายใจของเขายังคงดังในความทรงจำ เขา คุณอาภาคภูมิ ชายผู้เงียบขรึมเย็นชาและไม่เคยยิ้มให้ใคร แต่กลับดึงเธอเข้าสู่อ้อมแขนด้วยดวงตาที่สั่นไหว พื้นไม้เย็นเฉียบใต้ฝ่าเท้า ทุกย่างก้าวไปยังห้องครัวเต็มไปด้วยคำถาม ภาพในกระจกสะท้อนเธอในชุดนอนยับยุยี่ เสียงประตูเปิด เขายืนอยู่ตรงนั้นเสื้อเชิ้ตสีขาวปลดกระดุมเม็ดบน กลิ่นกาแฟจางๆปนกับกลิ่นน้ำหอมเขาทำเธอหายใจไม่ทั่วท้อง ไม่มีคำพูดใดจากเขา แต่ดวงตาคู่นั้นมันเหมือนกำลังพูดอะไรบางอย่าง เขาเดินเข้ามาอย่างช้าๆ เธอก้าวถอยหลังหัวใจเต้นแรงขึ้น เมื่อคืนมันคือความผิดพลาดใช่ไหมคะ เธอถามเบาๆน้ำเสียงสั่นระริก เขาไม่ตอบ กลับหย่อนตัวลงนั่งบนเข่าตรงหน้าเธอ มือหยิบเชือกรองเท้าของเธอขึ้นมาอย่างเงียบงัน เขาก้มลงผูกเชือกรองเท้าให้เธออย่างเบามือ สายตาของเขาเต็มไปด้วยความอบอุ่นที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน มันไม่ใช่ความผิดพลาด เขาพูดในที่สุด น้ำเสียงต่ำลึกและมั่นคง แต่ถ้าเธอเสียใจฉันจะรับผิดชอบทั้งหมด ลมเย็นพัดผ่านหน้าต่างทำให้ม่านสะบัดเบาๆ หัวใจเธอเหมือนถูกบีบแน่น เธอกำลังจะพูดอะไรบางอย่าง แต่จู่ๆความรู้สึกแปลกๆก็แล่นเข้ามาในท้อง คลื่นไส้ ถาโถม มือเธอกุมหน้าท้องตัวเอง เขารีบคว้าเธอไว้ทันก่อนจะล้ม เป็นอะไร เขาถามอย่างตื่นตระหนก เธอเงยหน้าขึ้นดวงตาเบิกกว้าง ฉันอาจจะท้อง เขานิ่งไป สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปในเสี้ยววินาที ความตกใจความสับสนและบางสิ่งที่เธออ่านไม่ออก เสียงนาฬิกาแขวนผนังเดินต่อไปอย่างช้าๆ แสงแดดที่เคยอบอุ่นกลับรู้สึกเย็นเฉียบลงทันที เขาก้าวถอยหลังไปหนึ่งก้าว แต่เพียงครู่เดียวก็เดินเข้ามาอีกครั้ง เขาคุกเข่าลงอีกครั้ง ครั้งนี้จับมือเธอไว้แน่นกว่าเดิม ถ้าใช่เราจะผ่านมันไปด้วยกัน ใจเธอเต้นแรงจนแทบระเบิด ขณะเดียวกันเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นบนโต๊ะ หน้าจอสว่างขึ้น ชื่อของพี่สาวเธอปรากฏบนหน้าจอ มือเธอสั่น เธอมองโทรศัพท์แล้วมองหน้าเขา เงียบ แววตาเขาเต็มไปด้วยความกลัวที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน ราวกับเขากำลังซ่อนอะไรบางอย่าง เสียงโทรศัพท์ยังคงดังต่อเนื่อง แต่ในหัวของเธอมันเงียบสนิท เสียงหัวใจเต้นของเธอกลายเป็นเสียงเดียวที่เธอได้ยิน ภาพในหัวเธอหมุนวน ความจริงบางอย่างกำลังจะเปิดเผย ให้ฉันดำเนินต่อไหม เธอกดรับสาย เสียงพี่สาวลอดออกมาจากปลายสาย มีเรื่องสำคัญมาก รีบกลับบ้านตอนนี้ หัวใจเธอเหมือนหยุดเต้น เสียงของพี่สาวฟังดูสั่นเครือ เธอมองหน้าเขาอีกครั้ง เขาก้มหน้าลงสายตาหลบเลี่ยง เกิดอะไรขึ้นคะ เธอถามกลับทางสาย มันเกี่ยวกับคุณอา พี่สาวพูด เขาไม่ใช่คนที่เธอคิดว่าเขาเป็น มือที่เขาจับไว้เริ่มเย็น เธอค่อยๆดึงออก บอกฉันเดี๋ยวนี้พี่หมายความว่ายังไง ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่า เขาเคยมั่นกับฉัน เสียงในหูของเธอหายไปทันที ทุกอย่างรอบตัวหมุน กลิ่นกาแฟกลิ่นดอกไม้และแม้แต่เสียงลมหายใจเขากลายเป็นสิ่งที่น่าขนลุก เธอมองเขา เขายังคงนั่งนิ่ง แต่ดวงตาเขาเริ่มแดงรื้น ฟังฉันก่อน เขาเอ่ยเบาๆ มันจบไปแล้ว ฉันไม่เคยรักเธอคนนั้นเลย คำพูดนั้นเหมือนคมมีดกรีดใจ เธอก้าวถอยหลังน้ำตาเอ่อขึ้นโดยไม่รู้ตัว แล้วฉันล่ะ เสียงของเธอสั่น ฉันเป็นใครสำหรับคุณ เขาลุกขึ้นช้าๆ เดินเข้ามาอีกครั้ง แต่เธอยกมือขึ้นห้ามไว้ คุณเคยรักพี่สาวฉันแม้จะไม่ได้รักจริงแต่มันก็ผิด คุณรู้ไหมว่าฉันรู้สึกสกปรกแค่ไหนตอนนี้ เขานิ่ง เธอหันหลังกลับเดินไปที่ประตู แต่เสียงของเขาทำให้เธอหยุด ฉันรักเธอไม่ใช่ใครอื่น เธอไม่หันกลับมา แต่น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอเดินออกจากบ้านนั้น ท่ามกลางแดดยามสาย แต่ในใจหนาวเย็นเหมือนฝนที่ยังไม่ตก เสียงสายลมพัดผ่าน ใบไม้ร่วงลงบนทางเดิน เธอกุมหน้าท้องไว้แน่น ภายในตัวเธอชีวิตเล็กๆกำลังเติบโต ในขณะที่หัวใจเธอกำลังพังทลายทีละน้อย เสียงเครื่องยนต์รถของเขาดังขึ้นด้านหลัง เธอหยุดยืนแต่ไม่หันกลับไป เธอรู้ ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เสียงเครื่องยนต์ดับลง ฝีเท้าเขาใกล้เข้ามา เธอกำมือแน่นพยายามหายใจให้สม่ำเสมอ อย่าเดินเข้ามา เธอพูดโดยไม่หันกลับ เสียงเธอแน่น เต็มไปด้วยบาดแผลที่ไม่เห็น เขาหยุดยืนนิ่งอยู่เบื้องหลัง เงาของเขาทอดยาวมาถึงปลายเท้าเธอ ฉันจะไม่หนี เขาพูดช้าๆ แต่อย่างน้อยให้ฉันได้อธิบาย เธอหันกลับมา น้ำตาเปื้อนแก้มแต่แววตาแข็ง คุณเคยอธิบายให้พี่สาวฉันฟังหรือเปล่า เขาเงียบไป เสียงนกบนสายไฟร้องเบาๆคล้ายเสียงสะอื้นของเช้าเงียบ ฉันไม่เคยรักเธอคนนั้น เขาพูดอีกครั้ง การมั่นนั้นเป็นเรื่องของครอบครัว เป็นการตัดสินใจของพ่อแม่ไม่ใช่ของหัวใจฉัน เธอหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะที่เจ็บปวดจนเขาแทบยืนไม่ไหว และคุณคิดว่าฉันควรเชื่อ หลังจากที่ฉันตื่นขึ้นมา กับความจริงว่าฉันเป็นแค่เงาของคนอื่น เขาก้าวเข้ามาอีกก้าว ครั้งนี้เธอไม่ถอย เธอไม่ใช่เงา เขาพูดหนักแน่น เธอคือคนที่ทำให้ฉันยอมเปลี่ยนทุกอย่างยอมลดตัวยอมถอดหน้ากากยอมก้มลงเพื่อเธอ สายตาของเขาสั่นไหว เหมือนกลัวจะสูญเสียสิ่งสำคัญไป เธอยืนมองเขามือกุมหน้าท้องแน่นขึ้น ลมหายใจเธอหนักขึ้นเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะโกรธ แต่เพราะความกลัว กลัวว่าความรักครั้งนี้จะกลายเป็นตราบาป กลัวว่าเด็กในท้องจะเติบโตท่ามกลางความลับและความเจ็บ เขาคุกเข่าลงอีกครั้ง บนพื้นถนนเย็นเฉียบ ฉันจะไม่ขอให้เธอให้อภัยทันที แค่ขออยู่เคียงข้าง ในวันที่เธออ่อนแอ ในวันที่เธอไม่เหลือใคร เธอมองลง เห็นเขาในมุมที่อ่อนแอที่สุด ไม่ใช่คุณอาเย็นชาที่เธอเคยรู้จัก แต่เป็นผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งที่กำลังสั่นไหวเพราะรักเธอ เธอหลับตา สูดลมหายใจเข้า ราวกับตัดสินใจอะไรบางอย่างในใจ และเมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง ทุกอย่างก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอยื่นมือออกไป สัมผัสปลายนิ้วของเขาเบาๆ เขาเงยหน้าขึ้น แววตานั้นมีประกายแห่งความหวัง ฉันยังไม่พร้อมจะให้อภัย เธอพูดชัดถ้อยชัดคำ แต่ฉันก็ไม่อยากให้ลูกเกิดมาโดยไม่มีพ่อ เขาจับมือเธอไว้แน่นขึ้น เหมือนกลัวเธอจะหลุดลอย แค่โอกาสเดียว เขากล่าวเสียงสั่น ฉันจะพิสูจน์ทุกอย่างด้วยการกระทำไม่ใช่คำพูด เธอพยักหน้าเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะเชื่อทันที แต่เพราะเธอเอง ก็อยากเชื่อ ลมโชยผ่านทุ่งหญ้าข้างทาง ใบไม้ปลิวหมุนวลขึ้นฟ้า ราวกับทุกสิ่งในโลกกำลังเฝ้ามองพวกเขาอยู่เงียบๆ เสียงรถจากถนนไกลๆ เสียงนกร้องจากยอดไม้ แต่ทั้งหมดนั้นเงียบงันในใจเธอ เหลือเพียงเสียงหัวใจของตัวเอง เต้นเคียงข้างเสียงหัวใจเขา เธอปล่อยให้เขาจับมือ เดินไปด้วยกันอย่างช้าๆ โดยไม่พูดอะไรต่อ ทุกย่างก้าวเหมือนบอกว่า เรื่องราวของพวกเขายังไม่จบ มันเพิ่งเริ่มต้นและจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกเลย ระหว่างที่ทั้งสองเดินเคียงกันไป ไม่มีคำใดเอื้อนเอ่ย แต่ความเงียบนั้นกลับอบอุ่นอย่างประหลาด เธอมองไปยังท้องฟ้า เมฆบางเบาลอยผ่านแสงแดดอ่อน แสงนั้นกระทบแก้มเขาทำให้เธอเห็นร่องรอยเหนื่อยล้าชัดเจน เขาไม่ได้เป็นผู้ชายที่สมบูรณ์ แต่เขาคือผู้ชายที่เธอเผลอรัก และตอนนี้คือพ่อของลูกในท้อง เมื่อมาถึงหน้าบ้านหลังหนึ่ง เธอหยุดยืนมองบานประตูไม้สีเข้ม คือบ้านของพี่สาว มือเธอสั่นเล็กน้อย ความกลัวแล่นกลับมาอีกครั้ง เขาแตะไหล่เธอเบาๆ ดวงตาเขามั่นคง ไม่ว่าเธอจะพูดอะไร ฉันจะยืนอยู่ข้างหลังเสมอ เธอสูดลมหายใจลึก จากนั้นก้าวขึ้นบันได มือแตะลูกบิดแล้วผลักเข้าไป เสียงเปิดประตูดังก้องในความเงียบ พี่สาวของเธอยืนอยู่กลางห้อง สีหน้าเคร่งเครียดดวงตาเต็มไปด้วยคำถาม เธอกับเขาเผชิญหน้ากับความจริง ไม่ใช่เพราะพร้อม แต่เพราะมันถึงเวลาแล้ว ไม่มีใครพูดอะไรในวินาทีแรก แค่แววตาที่บอกเล่าทุกอย่าง ความรักความเจ็บความทรยศและ ความหวัง มือเธอกุมหน้าท้องแน่นขึ้น เพราะตอนนี้ไม่ใช่แค่เธอคนเดียวอีกต่อไป ทุกคำพูดทุกการตัดสินใจ จะเปลี่ยนอนาคตของชีวิตอีกหนึ่งชีวิตที่ยังไม่ลืมตาดูโลก พี่สาวหายใจแรงขึ้นหนึ่งจังหวะ มองเขาและมองเธอ ความเงียบระหว่างพี่น้อง กำลังถูกความจริงค่อยๆคลี่คลายออก ไม่มีใครรู้ว่าเรื่องราวนี้จะพาไปทางใด แต่ทุกคนกำลังยืนอยู่บนรอยแยกแห่งความรู้สึก ที่ปลายทางของมัน อาจไม่มีใครเหมือนเดิมอีกเลย พี่สาวก้าวเข้ามาใกล้ สายตาคมกริบของเธอจ้องตรงไปยังคุณอาภาคภูมิ แล้วค่อยเลื่อนมาทางน้องสาวที่ยืนนิ่งอยู่ข้างๆไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา เพียงแค่ความเงียบที่เต็มไปด้วยคำถามพันๆบอกฉันมาเสียงพี่สาวสั่นแต่หนักแน่น มันเกิดขึ้นได้ยังไง เธอกำมือแน่น เสียงในหัวตีกันวุ่นวาย แต่ในที่สุดเธอก็ตัดสินใจเงยหน้าขึ้น มันไม่ได้ตั้งใจเธอพูด แต่ก็ไม่ได้เกิดจากความผิดพลาดเหมือนที่ใครๆคิด พี่สาวนิ่งงัน ขากรรไกรเกร็งแน่นราวกับอดกลั้นบางอย่างไว้ เธอรู้ไหมว่าเขาเคยทำให้ฉันร้องไห้ขนาดไหน เสียงของเธอแผ่วลงแต่น้ำเสียงเต็มไปด้วยบาดแผล และเธอคนที่ฉันรักที่สุดกลับเลือกเขา ดวงตาของเธอเอ่อล้นด้วยน้ำใส ฉันไม่ได้เลือกใครเพื่อต่อต้านที่เลย ฉันแค่ห้ามหัวใจตัวเองไม่ทัน เธอหันไปมองเขา และเห็นแววตาสำนึกที่เงียบงันในนั้น พี่สาวเดินเข้าไปยืนตรงหน้าเธอ เงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะยกมือขึ้นแตะหน้าท้องของเธอเบาๆแล้วนี่ ลูกของเขาใช่ไหม เธอพยักหน้า ไม่มีเสียงใดอีก พี่สาวถอนหายใจ แววตาที่เคยแข็งเริ่มอ่อนลงเล็กน้อย ฉันโกรธแต่ไม่ใช่เพราะความรัก เพราะเธอปิดบัง เพราะเธอไม่ไว้ใจฉัน คำพูดนั้นเหมือนมีดกรีดใจเธอ เพราะมันคือความจริง ฉันขอโทษเสียงของเธอเบาเหมือนลมหายใจ แต่ถ้าฉันเลือกจะบอกฉันกลัวจะเสียพี่ไป น้ำตาเริ่มไหลลงมาอีกครั้ง เธอยืนอยู่ตรงนั้นเหมือนเด็กที่กลัวจะสูญเสียครอบครัว แต่แล้วพี่สาวกลับกอดเธอแน่น เธอจะไม่มีวันเสียฉันไป เสียงสะอื้นดังขึ้นจากเธอ เขายืนมองภาพตรงหน้าเงียบๆ และรู้ในวินาทีนั้นว่า สิ่งที่เขาทำพัง เธอกำลังพยายามซ่อมด้วยมือเปล่าและหัวใจที่สั่นไหว แสงแดดจากหน้าต่างสาดลงบนพื้นไม้ เหมือนความอบอุ่นที่หวนคืน แม้จะยังไม่ใช่การให้อภัยทั้งหมด แต่มันคือการเริ่มต้นของความเข้าใจครั้งใหม่ในครอบครัวที่เกือบแตกสลาย ตอนจบของเรื่อง ฟูนเธอเผลอมีอะไรกับคุณอาเย็นชาดันท้อง แต่เขากลับรักจนยอมก้มผูกเชือกรองเท้าให้ หลายเดือนผ่านไป ฤดูฝนเปลี่ยนเป็นลมหนาวที่พัดอ่อนๆ กลิ่นดอกปีบจากต้นไม้ริมทางลอยมาแตะจมูกเธอ ขณะนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ใต้เฉลียงบ้าน หน้าท้องของเธอโค้งนูนขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ในอ้อมแขนมีหนังสือนิทานเล่มบาง เธอลูบหน้าปกเบาๆขณะพูดกับลูกในท้อง ลูกจะรู้ไหมว่าความรักของแม่ไม่ง่ายเลย เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากหลังบ้าน เขาเดินออกมาพร้อมผ้าห่มผืนบาง คลี่ออกคลุมบ่าเธอโดยไม่พูดอะไร แค่นั่งลงข้างๆและจับมือลูกในท้องเหมือนเคยทำทุกเย็น พี่สาวเธอโทรมาหาอีกแล้ว เขาพูดเสียงเบา ส่งของขวัญมาให้หลานด้วย เธอยิ้มบางๆ แม้รอยแผลจะยังไม่เลือนหาย แต่การเยียวยาค่อยๆก่อตัวขึ้นจากความอดทน เธอจะมาเยี่ยมตอนคลอด บอกว่าพร้อมเป็นป้าเต็มตัว ไม่มีใครพูดอะไรในวินาทีแรก แค่แววตาที่บอกเล่าทุกอย่าง ความรักความเจ็บความทรยศและ ความหวัง มือเธอกุมหน้าท้องแน่นขึ้น เพราะตอนนี้ไม่ใช่แค่เธอคนเดียวอีกต่อไป ทุกคำพูดทุกการตัดสินใจ จะเปลี่ยนอนาคตของชีวิตอีกหนึ่งชีวิตที่ยังไม่ลืมตาดูโลก พี่สาวหายใจแรงขึ้นหนึ่งจังหวะ มองเขาและมองเธอ ความเงียบระหว่างพี่น้อง กำลังถูกความจริงค่อยๆคลี่คลายออก ไม่มีใครรู้ว่าเรื่องราวนี้จะพาไปทางใด แต่ทุกคนกำลังยืนอยู่บนรอยแยกแห่งความรู้สึก ที่ปลายทางของมัน อาจไม่มีใครเหมือนเดิมอีกเลย พี่สาวก้าวเข้ามาใกล้ สายตาคมกริบของเธอจ้องตรงไปยังคุณอาภาคภูมิ แล้วค่อยเลื่อนมาทางน้องสาวที่ยืนนิ่งอยู่ข้างๆ ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา เพียงแค่ความเงียบที่เต็มไปด้วยคำถามพันๆ บอกฉันมา เสียงพี่สาวสั่นแต่หนักแน่น มันเกิดขึ้นได้ยังไง เธอกำมือแน่น เสียงในหัวตีกันวุ่นวาย แต่ในที่สุดเธอก็ตัดสินใจเงยหน้าขึ้น มันไม่ได้ตั้งใจ เธอพูด แต่ก็ไม่ได้เกิดจากความผิดพลาดเหมือนที่ใครๆคิด พี่สาวนิ่งงัน ขากรรไกรเกร็งแน่นราวกับอดกลั้นบางอย่างไว้ เธอรู้ไหมว่าเขาเคยทำให้ฉันร้องไห้ขนาดไหน เสียงของเธอแผ่วลงแต่น้ำเสียงเต็มไปด้วยบาดแผล และเธอคนที่ฉันรักที่สุดกลับเลือกเขา ดวงตาของเธอเอ่อล้นด้วยน้ำใส ฉันไม่ได้เลือกใครเพื่อต่อต้านที่เลย ฉันแค่ห้ามหัวใจตัวเองไม่ทัน เธอหันไปมองเขา และเห็นแววตาสำนึกที่เงียบงันในนั้น พี่สาวเดินเข้าไปยืนตรงหน้าเธอ เงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะยกมือขึ้นแตะหน้าท้องของเธอเบาๆ แล้วนี่ ลูกของเขาใช่ไหม เธอพยักหน้า ไม่มีเสียงใดอีก พี่สาวถอนหายใจ แววตาที่เคยแข็งเริ่มอ่อนลงเล็กน้อย ฉันโกรธแต่ไม่ใช่เพราะความรัก เพราะเธอปิดบัง เพราะเธอไม่ไว้ใจฉัน คำพูดนั้นเหมือนมีดกรีดใจเธอ เพราะมันคือความจริง ฉันขอโทษ เสียงของเธอเบาเหมือนลมหายใจ แต่ถ้าฉันเลือกจะบอก ฉันกลัวจะเสียพี่ไป น้ำตาเริ่มไหลลงมาอีกครั้ง เธอยืนอยู่ตรงนั้นเหมือนเด็กที่กลัวจะสูญเสียครอบครัว แต่แล้วพี่สาวกลับกอดเธอแน่น เธอจะไม่มีวันเสียฉันไป เสียงสะอื้นดังขึ้นจากเธอ เขายืนมองภาพตรงหน้าเงียบๆ และรู้ในวินาทีนั้นว่า สิ่งที่เขาทำพัง เธอกำลังพยายามซ่อมด้วยมือเปล่าและหัวใจที่สั่นไหว แสงแดดจากหน้าต่างสาดลงบนพื้นไม้ เหมือนความอบอุ่นที่หวนคืน แม้จะยังไม่ใช่การให้อภัยทั้งหมด แต่มันคือการเริ่มต้นของความเข้าใจครั้งใหม่ในครอบครัวที่เกือบแตกสลาย ตอนจบของเรื่อง ฟูนเธอเผลอมีอะไรกับคุณอาเย็นชาดันท้อง แต่เขากลับรักจนยอมก้มผูกเชือกรองเท้าให้ หลายเดือนผ่านไป ฤดูฝนเปลี่ยนเป็นลมหนาวที่พัดอ่อนๆ กลิ่นดอกปีบจากต้นไม้ริมทางลอยมาแตะจมูกเธอ ขณะนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ใต้เฉลียงบ้าน หน้าท้องของเธอโค้งนูนขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ในอ้อมแขนมีหนังสือนิทานเล่มบาง เธอลูบหน้าปกเบาๆขณะพูดกับลูกในท้อง ลูกจะรู้ไหมว่าความรักของแม่ไม่ง่ายเลย เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากหลังบ้าน เขาเดินออกมาพร้อมผ้าห่มผืนบาง คลี่ออกคลุมบ่าเธอโดยไม่พูดอะไร แค่นั่งลงข้างๆและจับมือลูกในท้องเหมือนเคยทำทุกเย็น พี่สาวเธอโทรมาหาอีกแล้ว เขาพูดเสียงเบา ส่งของขวัญมาให้หลานด้วย เธอยิ้มบางๆ แม้รอยแผลจะยังไม่เลือนหาย แต่การเยียวยาค่อยๆก่อตัวขึ้นจากความอดทน เธอจะมาเยี่ยมตอนคลอด บอกว่าพร้อมเป็นป้าเต็มตัว